คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองบ้างหรือเปล่าครับ ว่าทำไมบางคนถึงดูมีเสน่ห์ดึงดูดความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อ ไม่ใช่เรื่องของหน้าตาหรือเงินทอง แต่เป็นสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญต่างหาก คนมีเสน่ห์จะจัดลำดับความสำคัญและตัดสิ่งรบกวนสิ่งที่ไม่ทำให้เขาเติบโตออกไปจากชีวิตครับ โดยคนสำเร็จจะแบ่งงานออกเป็น 4 ช่อง 1. สำคัญและเร่งด่วน 2. สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน 3. ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน 4. ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน คนมีเสน่ห์จะให้ความสำคัญกับงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เช่น การเรียนรู้ทักษะต่างๆ การวางแผนระยะยาว การดูแลสุขภาพ ร่างกาย จิตใจ คนมีเสน่ห์ยังรู้อีกครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาก็คือเวลา เขาจะไม่สูญเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ และเขาจะไม่ทำเรื่องพวกนี้กัน 1. ไม่เคยโอ้อวดหรือยกย่องตัวเอง คนที่มีเสน่ห์จะปล่อยให้การกระทำของเขาพูดแทน พวกเขาไม่จำเป็นต้องประกาศว่าความสำเร็จของตัวเองคืออะไรบ้าง แต่เป็นการลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์ มีเป้าหมาย เพราะคนมีเสน่ห์ย่อมรู้ดีครับว่า ยิ่งพูดเยอะ ยิ่งเสียพลังงาน ยิ่งเสียเวลา และคนที่พูดเยอะมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับ สตีฟ จ็อบส์ไม่เคยกล่าวประกาศเลยครับว่าตัวเองเก่งแค่ไหน แต่เขาลงมือทำและหมกมุ่นอยู่กับเป้าหมาย เพราะความสำเร็จของพวกเขาจะพูดแทนอยู่เสมอ การถ่อมตนและให้เกียรติผู้อื่นต่างหากที่น่าดึงดูด และทำให้เขาประสบความสำเร็จ 2. คนมีเสน่ห์จะไม่เสียเวลาไปกับการนินทาและวงสนทนาที่ไร้สาระ การนินทา การบ่น การใช้เวลาอยู่กับวงสนทนาที่ไร้สาระ เป็นการดึงพลังงานสมองไปจดจ่อกับเรื่องลบๆ และบั่นทอนคุณค่าความน่าเชื่อถือของตัวคุณเอง คนมีเสน่ห์จะถอยออกจากวงสนทนานั้น แต่ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่สามารถออกจากวงสนทนาได้ คนมีเสน่ห์จะเปลี่ยนเรื่องไปสู่เรื่องที่สร้างสรรค์กว่า เรื่องที่เป็นบวก การไม่เข้าร่วมเป็นการส่งสัญญาณว่าเวลาของตัวเองมีค่ามากกว่าเกินจะเสียเวลาไปกับเรื่องแบบนี้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณถูกดึงเข้าวงสนทนาที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของตัวคุณเอง จงถอยออกมาและใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ 3. คนมีเสน่ห์ไม่คิดลบหรือกล่าวโทษโชคชะตา คุณเคยไม่อยากอยู่ใกล้ใครสักคนไหมครับ เพราะเขาเป็นคนขี้บ่นหรือชอบกล่าวโทษ เพราะทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญ คนมีเสน่ห์จะฝึกฝนให้ตัวเองมีทัศนคติ ความคิดเชิงบวก เพราะคือหัวใจของคนมีเสน่ห์ครับ คนมีเสน่ห์จะเลือกมองหาโอกาสดีๆ และสิ่งดีๆ ในทุกเหตุการณ์ คนมีเสน่ห์เข้าใจดีครับว่าพลังงานลบ จะเป็นสิ่งที่ผลักไสโอกาสดีๆ หรือคนดีๆออกไปจากชีวิต พวกเขาเลือกที่จะมองหาด้านบวก และเป็นผู้สร้างบรรยากาศที่ดี คอยสังเกตความคิดของตัวเองดูครับ ว่าณขณะนี้เรากำลังคิดลบหรือคิดบวก ตอนนี้เรากำลังโทษหรือมองหาโอกาส ลองฝึกดูครับ 4. คนมีเสน่ห์จะไม่เสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตที่มีแต่ความสวยงาม ความดูดี ความสำเร็จของคนอื่นๆ จนบางครั้งครับ เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเหมือนกับคนบนโซเชียลมีเดีย แต่สิ่งที่เห็นบนโลกโซเชียลครับ คือสิ่งที่ถูกคัด ปรุงแต่ง อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด การเปรียบเทียบตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีวันชนะในสนามที่คุณเดิน มีแต่จะบั่นทอนความมั่นใจ แต่ไม่ใช่สำหรับคนที่มีเสน่ห์ครับ เพราะคนพวกนี้จะมองหาบุคคลต้นแบบหรือไอดอลนั่นเอง และเรียนรู้คุณสมบัติที่ทำให้เขาเก่งขึ้น เช่น บุคคลต้นแบบของคุณเป็นคนขยัน มีความฉลาด อดทน คนมีเสน่ห์จะเรียนรู้คุณสมบัติเหล่านี้ครับ แต่ไม่ใช่การเปรียบเทียบที่ทำให้ตัวเองเสียความมั่นใจ 5. คนมีเสน่ห์ไม่เคยกลัวที่จะเป็นตัวเอง การมีเสน่ห์ที่แท้จริงครับ คือการยอมรับและความภาคภูมิใจในความเป็นตัวเอง ไม่ใช่การสวมบทบาทหรือพยายามเป็นคนอื่น การที่พยายามเป็นคนอื่นมันเหนื่อย คนมีเสน่ห์เข้าใจดีครับว่า พวกเขากล้าที่จะแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา ไม่ว่าจะแปลกแตกต่างแค่ไหน เพราะทุกคนก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองครับ คุณเห็นคนประสบความสำเร็จหลายๆคนไหมครับ เขาไม่เคยพยายามเป็นคนอื่นครับ เขาเป็นตัวของเขาเอง และเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชม หรือใครก็ตามที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเขา แต่เป็นในแบบของตัวเองครับ 6. คนมีเสน่ห์ไม่ยอมเสียเวลาไปกับความผิดพลาดในอดีต คนส่วนใหญ่มักจะปล่อยให้ความผิดพลาด ความโกรธ ความรู้สึกที่ไม่ดีในอดีตมาคอยฉุดรั้งความสำเร็จของเราเอาไว้ ความกลัวในอดีต ตัวผมเองครับก็มีประสบการณ์เช่นนี้เหมือนกัน ตอนที่ผมแข่งแบด ผมไปเจอมือวางอันดับหนึ่งครับ และผมก็แพ้ ผมกลับมาบอกพ่อ พ่อของผมบอกว่า ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องแข่งแล้ว แข่งไปก็แพ้ นั่นมันทำให้ผมรู้สึกกลัวการแข่งขันครับ แต่คนที่เขามีเสน่ห์เขาจะมองว่าความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียน การยอมรับ การเรียนรู้ และการปล่อยวาง เพื่อโฟกัสกับปัจจุบันและอนาคต การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นคือการปลดปล่อยตัวตนจากสภาวะทางอารมณ์ และการให้อภัยเป็นการรักตัวเอง การใช้พลังงานแห่งความรักทำให้ตัวเราสามารถมีพลังงานที่เหลือเฟือสำหรับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วพี่ๆคิดว่ามีพฤติกรรมไหนกันบ้างครับ ที่คนมีเสน่ห์เขาไม่ยอมทำกัน พิมพ์มาบอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ และอยากเห็นตัวเองเติบโตขึ้นไปอีกขั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วมาพบกันในตอนหน้า กับแรงบันดาลใจดีๆ แนวคิดดีๆ ที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่คุณใฝ่ฝัน ผมจ่าเนส สวัสดีครับ